ยายสิตอก เดี๋ยวอย่าใกล้ เดี๋ยวยายให้ตอก เอามือออก
แซ่บ ของชื่อ วาม แม่ไม่วาม วาม ช่วย
ถืกหัวเจ้าของแล้วบาดนี้ อยากซ่อยยาย มายายสิตอกมา แบ่งกัน โอ้ย ขายายเป็นแผลแล้ว เห็นบ่ฮะ ขายายเป็นแผลแล้ว มาแบ่งกันตอกมา ยายตอกแล้วพี่พาตอกมา ปันกันมันสิบ่แล้วเว้ย พาไปขึ้นรถไป โอ้ย ยามใดสิแล้วเนาะ หั่นมันสิถอนละหั่น หั่น หั่น โอ้ย สิถอนไปละหั่น เดี๋ยวแป๊บนึง ถอยก่อน เออ กูสิได้ถอนได้ตอกอยู่บ่นี่ โอ้ย อุกอ่างดี สิได้แล้วอยู่บ่นี่ หึ มือแตกบาดนี่ พอแล้ว มายายตอกแป๊บนึง โอ้ย ปีใดสิแล้วเนาะบาดนี้เนาะ อ่ะ ขอ แบ่งกัน แบ่งกันตอกนะ แป๊บนึง แป๊บนึง 2 บาท 2 บาท โอ้ยเนาะ
ไม่ช่วย
ไป ยับออกบัดนี้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่ง มันสิถืกมือ โอ้ย นี่ตอกคือยายตอกนี่ เห็นบ่นี่ เอายับออก มันสิถืกค้อน ปีใดมันสิแล้ว ยับออก มันสิถืกค้อน ถอย ถอย ออก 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 มันสิถืกค้อน ถอย ถอย นี่ถืกปุ๊กนี่ เออ ถอย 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 ค้อนหลุดมือ ถืกหัวสลบเหมือดเลยนี่ เอามือออก ฟ้ามืดก็คงบ่โดน